ก็สวัสดีนะครับ พบกับผมคลิปนี้นะครับกับแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการนะครับ ตัดเพลงรอสายนะครับ ด้วยโปรแกรม Format Factory นะครับ ก็เป็นโปรแกรมฟรีแวร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของ Format Factory ได้เลยนะครับ เป็น pcfreetime.com นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวมีลิงก์แปะให้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็เสร็จพอติดตั้งเสร็จก็เปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม ตัดเสียงรอสายนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในพวกสมาร์ทโฟนของเรานะครับ หรือใช้อื่นๆก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็ ให้มาในส่วนของเสียงนะครับ โดยโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะรองรับในการทำงานแพลตฟอร์มเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ก็ง่ายๆก็ ทุกคนก็น่าจะใช้งานภาษาไทยเป็นนะครับ มาในส่วนของเสียงนะครับ ก็ให้เลือกในส่วนของ MP3 นะครับ คลิกที่หัวข้อ MP3 คลิกเข้าไปนะครับ หน้านี้นะครับให้เราเพิ่ม เพลงที่เราต้องการตัดเสียงรอสายนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มเพิ่มนะครับ ปุ่มเพิ่มจะอยู่ทางขวามือด้านบนคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นให้ browse มาที่โฟลเดอร์ที่ต้องการ โฟลเดอร์ MP3 นะครับ ที่เราต้องการ ตัดเป็นเพลงรอสายนะครับ ก็ เลือกนะครับ เลือกที่เพลงแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Open นะครับ 1 ครั้ง เสร็จแล้วเราจะได้เพลงของเรานะครับ ทีนี้ เราจะมาตัดเสียงรอสายยังไงนะครับ เลือกที่เพลงของเราที่แอดเข้ามานะครับ จากนั้น จะมีหัวข้อตั้งค่าพิสัยตรงนี้นะครับ คลิกปุ่มเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วจะได้หน้านี้นะครับ เป็นการ กำหนดเวลาเริ่มแล้วก็เวลาสิ้นสุด เพลงที่เรานะครับ สมมติว่าแอดมินต้องการให้เริ่มที่ 1 นาทีนะครับ ก็สามารถเลื่อนมาที่ 1 นาทีได้นะครับ หรือว่าเราจะพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์เวลาได้เลย หรือว่าเราต้องการฟังนะครับ ฟังมาเรื่อยๆ จนมาถึงเวลาเล่น 1 นาทีของเรานะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มเวลาเริ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ 1 แล้วก็คลิกที่ปุ่มเวลาเริ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ 1 นาทีนะครับ ก็คือเริ่มเล่นเพลงที่ 1 นาทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับ หากใครรู้เวลาที่จะหยุดอยู่แล้วก็สามารถเลื่อนมาได้เลยนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่เพลงรอสายอาจจะ 30 วิถึง 1 นาทีนะครับ ที่เราใช้กันนะครับ จะเป็นท่อนฮุกของเพลงนั้นๆนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ เสร็จเรียบร้อยพอ จากคลิปนี้แอดมินก็จะเลือกมาที่ 2 นาทีนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม เวลาสิ้นสุดนะครับ ทีนี้ เราก็คลิก ปุ่มตรงนี้เพื่อเริ่มเล่นตรงที่เรา เลือกไว้นะครับ ก็คลิกมันก็จะเริ่มเล่นที่ 1 นาทีนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ ในส่วนอื่นก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ก็ปล่อย ว่างไว้ที่เราจะเลือกก็คือ เวลาเริ่มแล้วก็เวลาสิ้นสุดของ Ringtone ของเรานะครับ เสียงเพลงรอสายของเรา เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดที่ปุ่มตกลงนะครับ เราก็จะได้ตั้งค่าพิสัยเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือตัดเวลา ทิ้งไปหมดนะครับ ให้เริ่มตรง 1 นาทีนะครับ ถึง 2 นาที เสร็จเรียบร้อย ตรงด้านล่างนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ปลายทางที่เรา จะ ให้เพลงเนี่ย ไป หลังจากตัดเนี่ยให้ไปเก็บที่ตรงนั้นนะครับ หากต้องการเปลี่ยนนะครับ ให้คลิกที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เลือกไปโฟลเดอร์นั้นนะครับ แอดมินก็เลือกโฟลเดอร์ใหม่นะครับ คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ใหม่นะครับ ตามนี้ก็คือระบุเป็นโฟลเดอร์ปลายทางนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็คลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้ เพลง ที่เราพร้อมที่จะแปลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หลังจากนั้นเราก็เลือกนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเริ่มได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็นั่งรอนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็ หากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี ป๊อปอัพแสดงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ใช้เวลา ในการตัดเพลงของเรา หรือว่าแปลงไฟล์ของเราเนี่ยแค่ 2 วินะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่โฟลเดอร์ที่เราเลือกไว้นะครับ จะมีเพลงนะครับ ออกมานะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ เป็นชื่อไฟล์เดิมนะครับ ก็ชื่อเป็นไฟล์ชื่อเพลงของเรานี่แหละ แล้วก็ระบุว่า มีเวลาตัดไปเท่านี้นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่า เวลาเนี่ย เอาเมาส์ชี้ดูนะครับ ก็จะมี ตรงเวลาของมันเนี่ยก็จะมีแค่1นาทีนะครับ1นาที1วินะครับ ไฟล์ต้นฉบับของเราก็คือจะมี 3 นาทีนะครับ เพลงเนี่ย3นาทีตัดออกมาก็เหลือ1นาทีนะครับ สังเกตตรงขนาดไฟล์ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ขนาดไฟล์เดิมก็จะ6เมกนะครับ ไฟล์ที่เราตัดมาก็ 2.3 เมกนะครับ ทีนี้เราก็เอาเพลงไปลงในสมาร์ทโฟนของเราได้เลยนะครับ สามารถนำไปทำเป็นเสียง Ringtone เสียงเรียกเข้าต่างๆของเรานะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ สวัสดีครับผม